นักเลงหลายเต็มแม่ แม่ครับวัยรุ่นเต็มถนนเลยงานนเลยงานดีๆนี่ยังยัง ไม่เดินก็โดนซะ ผ่าน นี่นางไงดีโดนโดนสองดอกแล้วสามดอก สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นอากาศร้อนๆอบอ้าวนะครับผมโอ้โห ฮะ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดนะครับของวันนะสิบเจ็ดนาฬิกาครับสามสิบเจ็ดองศา ร้อนมากครับตัวนี้ มาเลยมิ่งมาเลย นี่พาออกกำลังกายนะครับตอนเช้าไม่ได้เดินนะฮะ ผมพร้อมแล้วครับผมเตรียมเลยครับ พร้อมเลยนะครับตัวนี้ เราคุณตากันนะครับ เราจะพามิ่งเดินเลี่ยง เดินเลี่ยงรถที่ทำการทำถนนนะฮะ แล้วก็จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับท่านนิดเดียวนะฮะ ก็คือ กลัวกลัวน้องตกใจนะครับผม ไว้นะครับพ่อไว้นะครับผมอยากไปแล้วครับใจเย็นๆใจเย็นๆมานี่ นี่นี่ถือจ้อยนี่นี่อยู่เฉยๆนี่บอกให้ลูกอยู่เฉยๆอย่า ใจเย็นลูกใจเย็นได้ได้ไปได้ไป แล้วคุณตาก่อนเดี๋ยวได้ไปได้ไปได้ไป เฉยๆเลยเฉยๆผมเผานะไม่เล่นนะแม่ก็ได้นะ นี่นี่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่ไม่เล่นนะเสียได้แค่นั้นนั่นนั่น เน่ไม่เอา นี่ใส่บังคับนี่เรานี่ที่หนึ่งเลยนะนี่ ฮะ ไม่น่านะแม่ถึง โบกบ่อยเหลือเกินเรานี่ ผมไม่ได้ดื้อครับผม ผมไม่ได้ดื้อครับ อะไรนะ อย่าพึ่งไปรอคุณตาก่อน นี่เนาะ เอาเอาเอา ไปนู่นเลย ถอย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  ถอย เปลี่ยนเส้นทางเลยเปลี่ยนเส้นทางครับเราจะ ลดระยะทางจากสองกิโลเมตรก็เหลือหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ไปทางไหนครับคุณตาครับไปทางไหนครับ <laughs> ไปแล้ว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  เฮ้า มึงมามีมานี่มา เอามามามา เอาเลยเอา นะครับ มาตามผมมาเลยครับตามผมมาเลย นะครับ ตามเรามาเลยครับข้างลาชินครับผม มาเลยนะครับมาเลย นี่มันจะนิ่ง มาลูกเบาเบาเบา ลุงเพื่อนลุงเพื่อน มามามาลูกมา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  เร็ว เจอหนุ่มด้วยเจอหนุ่มด้วยโอ้โห เจอหนุ่มด้วยครับผม มองเห็นสาว มันไกลเลียงเคียงนะครับ มามา เร็ว เขาจะไปทางไหนพระเลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหัวหน้า เลี้ยวขวาดิ แม่นี่ครับเลี้ยวขวาละมามา ตามมาเลยครับแม่เลี้ยวขวาครับแม่เลี้ยวขวา มานี่ลงมา มิ่งมา เลี้ยวขวาเลยครับเลี้ยวขวาเลย มาตั้งเพแม่มาตั้งเพ คนนี้ละขนาดนักเลย ยังดีลูกยังดีดี นี่ยังเผาอะไรไหม มามาเบนมา ไปไหนขึ้นมา ผมนักแรงครับผมยังถนนของผมนี่ นี่เดิน ถนนของผมนะ มามามายังไงดี ยังดียังดี ยังยังเร็วไหลนี่ มาได้ดีดิ ถนนเลยถนนเลยยังดีดีนี่ยังยัง ไม่เดินก็โดนซะ ผ่าน นี่ยังยังให้ดีโดนโดนสองดอกแล้วสามดอก ยังเด็กๆนะมันยังไงเด็กเฮ้ย ถ้าเขาไม่ให้ยังไม่เนี่ยนะ นี่แม่ก็ได้นะผมก็ยังของผมนี่ละ ดูดูดู คุณอะ ดีดีดี ผ้ายังชาแค่ผ้านี่เนาะ ยังชากระดอกกระเบี้ย ก็เดินไป เดินไปเลยเดินไป นะคุณ บรรยากาศตอนนี้ร้อนมากเลยมิ่ง สุดยอดเลยครับร้อนขึ้นไป ผมก็ไปเห็นฮ้อน ร้อนร้อนร้อน ฟังทางยางเพิ่นฮึดนะ ฮึดนะ ขี้ดื้อไงเอ้ย ผมไม่ได้ดื้อ เพราะว่าผมดื้อผมสั้นเฉยๆนะ ถึงบ้านเลยนะครับ อ่ะเลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวาเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันจะใช่มันจะใช่ <laughs> ไปเลยพระยังกันเลยครับ ผมยังที่หลังนะ ขาหลากขึ้น <laughs> อุ้ยไปตื้อตั้นนี่ มันไม่ผิดแล้วนะครับ เร็วลูกเร็ว เร็วไปถึงบ้านเร็ว นะ เร็วเร็วเร็ว โอ้โห ได้ยินเสียงรถมาแล้วครับได้ยินเสียงรถมาแล้ว โดนสองดอกเมื่อกี้เนี่ย ธรรมดาครับ ผมถือแข้งกันนี่เยอะ เมื่อกี้มันชิวๆ เพื่อน เพื่อนผมกินกันผมกินกัน โอ้โหหญ้าอ่อนนะชอบมาก หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วครับ มาเตือนแฉงรัดละ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ